การันตีตั๋วส่องอันดับคะแนนโลก เมรัชนก รูปแบบ เวิลด์ทัวร์ของ BWF เม รัชนกอินทนนท์นักแบดมินตันสาวขวัญใจชาวไทยขยับอันดับขึ้นมาอยู่ในท็อป สิบ ในระบบการคิดคะแนนแบบเวิลด์ทัวร์ของสหพันธ์แบดมินตันโลก BWF โดยนักตบลูกขนไก่ชาวไทยวัย สามสิบ ปีที่สามารถทะลุเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศแบดมินตันคุมาโมโตะมาสเตอร์สเจแปน สองพันยี่สิบห้า รายการเวิลด์ทัวร์ซูเปอร์ ห้าร้อย ทำให้การันตีตั๋วเข้าไปแข่งขันในรายการพิเศษปลายปีแน่นอนแล้วซึ่งปัจจุบันนักตบลูกขนไก่ชาวไทยมีแต้มสะสม หกหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ คะแนนรั้งอันดับ เก้า ในระบบเวิลด์ทัวร์ของสหพันธ์แบดมินตันโลก BWF ประเภทหญิงเดี่ยวทำให้คว้าสิทธิ์เข้าแข่งขันในรายการ เอช เอส บี ซี BWF World Tour Final สองพันยี่สิบห้า รายการสุดท้ายปลายปีสำหรับสหพันธ์แบดมินตันโลก BWF จะคัดเอานักแบดมินตันที่มีคะแนนมากที่สุด แปด อันดับแรก ชาติละ สอง โควต้า เข้าไปแข่งขันทำให้ประเทศไทยจะมี หมิว พรปวีช่อชูวงศ์และเมย์ รัชนกอินทนนท์เข้าร่วมแข่งขันแน่นอนแล้ว อันดับคะแนนเวิลด์ทัวร์ของสหพันธ์แบดมินตันโลก BWF ประเภทหญิงเดี่ยว หนึ่ง อันเซยอง เกาหลีใต้ หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ คะแนน สอง หวังจื้ออี้ จีน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยห้าสิบ คะแนน สาม ฮั่นหยู จีน เก้าหมื่นหกพันเจ็ดร้อยยี่สิบ คะแนน สี่ อากาเนะยามากูชิ ญี่ปุ่น แปดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ คะแนน ห้า เฉินยู่เฟย จีน แปดหมื่นสี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบ คะแนน หก พรปวีช่อชูวงศ์ ไทย เจ็ดหมื่นเก้าพันสามร้อยสี่สิบ คะแนน เจ็ด โทโมกะมิยาซากิ ญี่ปุ่น เจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อยห้าสิบ คะแนน แปด ปุตรีกุสุมาวดานี อินโดนีเซีย เจ็ดหมื่นสี่พันสี่ร้อยแปดสิบ คะแนน เก้า รัชนกอินทนนท์ ไทย หกหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ คะแนน สิบ ชิวปินเจียน ไต้หวัน หกหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบ คะแนน โดย เอช เอส บี ซี BWF World Tour Final สองพันยี่สิบห้า จะจัดการแข่งขันที่เมืองหางโจวระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ถือเป็นรายการที่มีเงินรางวัลมากที่สุดแห่งปีชิงเงินรางวัลรวม สาม ล้านเหรียญสหรัฐประมาณ เก้าสิบเจ็ด ล้านบาท